สวัสดีครับ มาชมตะกร้อ พุทธบูชาต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอาครับ ป๋าโย่งเตาปูน ลูกนี้เสิร์ฟออก
สามสองรองสี่ร้อย สามสองรองสามสองรอง
ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ เอาครับเต้จุฬาเต้จุฬา หนึ่งต่อศูนย์ป๋าโย่งเตาปูน ไงครับชิดตั้มนะครับฝั่งโน้นเตะโอ้โห เอาครับศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ ป๋าโย่งเตาปูนยกเต้จุฬาเต้จุฬา หนึ่งต่อศูนย์นะครับลูกเสิร์ฟป๋าโย่งเตาปูน เอาครับตั้มชิดเดี๋ยวก็ตั้ม เอาครับ เสิร์ฟมาครับศูนย์ต่อหนึ่ง เอาครับมาดูตะกร้อเดียวครับเต้ยฉายาตะกร้อเดียวเต้จุฬา โอ้โหลูกนี้เตะเด็ดขาดนะครับ ครับศูนย์ต่อหนึ่งนะครับเสิร์ฟมา เปิดจังหวะแรกครับเต้จุฬา เฮ้ยติดเข่าลูกนี้ ครับศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ ไงครับ ครับศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ มาดูเต้จุฬาไงเต้จุฬา
ใกล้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 
ศูนย์ต่อหนึ่ง คู่นี้น่าจะนานนะครับ อ๋อเหลี่ยมนี้คือแลกข้ามนะครับเต้จุฬาแลกข้าม
พร้อมครับหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับหนึ่งต่อหนึ่งเต้เปิดฝาโยง เต้จุฬา
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ชิด ตั้มครับโอ้โหลงนี้หยอด
ความเก๋าครบเครื่องอยู่ที่เต้จุฬาสดใหม่ขึ้นมาอยู่ที่ตั้มภูพานนะใครจะเหมาะกับเงินสองหมื่นเนาะ หนึ่งต่อหนึ่ง เต้จุฬาบอกขวาชก หนึ่งต่อหนึ่ง
ครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับสกอร์นี้ ยังล็อกได้นะครับล็อกนานมากครับ
พร้อม หนึ่ง ต่อหนึ่ง เพื่อให้ภูพานได้แต้มโอ้โห
วันอาทิตย์ใครทำงาน ทำนี่ไม่ใช่ราชการ
เอานะต้องดูหนึ่งต่อสอง
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีก ครั้งนะฮะ เหลี่ยมนี้จะเป็นเหลี่ยม แลกข้ามระหว่างตั้มภูพานกับเต้จุฬานะฮะ โดยแลกเสิร์ฟระหว่างป๋าโย่งเตาปูน กับชิดภูพาน อันนี้ฝั่งฝั่งชิดภูพานนำอยู่สองต่อหนึ่งฮะ ฝั่งนี้เลยขอแก้แต่เปลี่ยนเหลี่ยมคือ ให้ชิดกับป๋าโย่งมาแลกเสิร์ฟกันแต่ข้าม
สองต่อสอง
สองต่อสองนะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ ชิดยกได้ไหม ห่างอยู่ถือว่าห่างอยู่นะฮะ
สองต่อสอง
เสิร์ฟให้ป๋าโย่งลูกนี้โอ้ป๋าโย่งเปิดจังหวะเดียว โอ้โหเปิดละ
สามต่อสอง
เสิร์ฟไปทางไหนโอ้เสิร์ฟมาฝั่งเต้บ้างป๋าโย่งยกได้ไหมป๋าโย่งมงโอ้โห ป๋าโย่งเตาปูนจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะฮะตามอยู่ที่สองต่อสาม
พร้อมนะครับสองต่อสาม แก้มือได้สำเร็จหรือไม่ลุ้นต่อครับสามต่อสอง
สามต่อสองครับกรรมการการแต้มมาเสิร์ฟมาที่อ๋อป๋าโย่งเปิดแตกลูกนี้ครับโอ้โห
ไม่ดีนะครับสี่สอง
เสิร์ฟมาฝั่งคุณเต้บ้างเอาป๋าโย่งจะยงได้ไหมตรงลูกนี้ โอ้โห ตรงสวย
สองต่อสี่
เสิร์ฟลูกนี้ตั้มเปิดหัวชิดชง เตะลูกนี้โอ้โหรุนแรงเสียเหลือเกินนะฮะรุนแรงเสียเหลือเกินครับสำหรับตั้มภูพาน
เต้จุฬากับป๋าโย่งวันนี้
ลูกเตะซันแบ็กลูกนี้
กระโดดทุกเม็ดเหมือนกันตั้งแต่ตั้มภูพานพร้อมครับสี่ ต่อสอง
สี่ต่อสองชิดเสิร์ฟมายอเต้ว่างั้นเถอะคิดว่าจะเต้จะแตกใช่ไหมแล้วไงเตะโอ้โห เบี่ยงตัวเตะ ฝังลงลงไปเลยฮะ
สองต่อสี่
สองต่อสี่ฮะป๋าโย่งเสิร์ฟ ไปด้านหลังแต่ไม่สุดนะฮะ ลูกนี้ยังไงวิ่งเตะโอ้โห ยังขายาวนะ ลูกเตะของตั้ม
สี่ ต่อสอง
สี่ต่อสองฮะเอาชิด จี้มาที่ซ้ายของเต้แล้วจะกล่าวว่าโอ้โหโอ้โหเกี่ยวไม่ได้ฮะ
ครับ
โย่งเสิร์ฟจะเสิร์ฟไปมุมไหนฮะเสิร์ฟมุมไหนป๋าโย่งเสิร์ฟลูกนี้ครับสองต่อสี่ เสิร์ฟให้ตั้มตั้มเปิดชิดชงโอ้โหลูกนี้เตะนะ
ต่อสอง
โย่งเติร์ดหนึ่งสองโอ้โหชงลูกนี้โอ้โหเต้จุฬาเตะได้สบาย
สองต่อสี่
ยังแต้มอยู่ที่สองต่อสี่ครับ ชงลูกนี้โอ้โหเตะได้ทุกจุดเหมือนกันครับถ้า
สองครับสี่ ต่อสอง
สี่ต่อสอง ลูกนี้หยอดป๋าโย่งโอ้โหป๋าโย่ง โอ้โหข้ามเฉียวมา
ห้าต่อสอง
โอ้โหป๋าโย่ง
ต่อสอง
เสิร์ฟลูกนี้ป๋าโย่งยกได้ไหม โอ้โหยกขี่หัวเนเลยครับป๋าโย่ง
เอาพรุ่งนี้พร้อมครับสองต่อหก
สองต่อหกครับป๋าโย่งเสิร์ฟไปไหนฮะเสิร์ฟให้ชิด ชิดถนัดหัวอยู่แล้วนะเปิดได้สวยแล้วก็
ก็ฟ้าตั้มภูพาน
จับให้ลูกสาวนะครับ
แต้ม
สาม
สาม
สามต่อหกครับ
รองมาห้าร้อยมาจับให้แอดมิน
ห่างกันสามคะแนน
จับให้ลูกสาวครับ
โอ้โหลูกนี้ชิดภูพานแตกนะฮะ
จับให้
ต่อเนื่องเลยนะป๋าโย่ง ความมั่นใจก็จะมีมากขึ้นนะ อยู่ที่ฝั่งนู้นจะให้คำตอบยังไงครับเปิดหนึ่งตรงลูกนี้เตะ อ้าวเป็นเวลากี่โมงกันแล้ว เอาหยอดเป้าป๋าโย่งเปิดลูกนี้ที่เกมสิบสามนะฮะเจ็ดต่อ สี่ ป๋าโย่งหนึ่งสองโอ้ยชงลูกนี้ชงล้น โอ้ชงล้นนะฮะแล้วไงฝั่งนู้นโอ้โหเตะฉีกหาป๋าโย่งเลย
ตั้มภูพาน ส่งต่อนะครับพร้อมครับ แปด ต่อสี่ สี่ต่อแปด
ตรงนี้ยังไงครับโอ้โหชงสูงมากฮะแล้วก็เช่นกันครับ
แปดต่อสี่
ฝั่งนี้เต้ทำไปเขามีสิทธิ์ได้เกี่ยวมากกว่า
พร้อม สี่ต่อแปด
สี่ต่อแปดครับห่างกันสี่คะแนนสี่แต้ม เสิร์ฟง่ายแบบนี้ก็สำเร็จโทษเลยซะแบบนี้โอ้โห
แปดต่อสี่
โอ้โห ฝั่งนี้ก็ทำ
ต่อแปด
สี่ต่อแปดครับตรงนี้ชงยังไงสบายสบายเตะฉีกมาสั่งฝั่งป๋าโย่งโอ้โหจบ
แปดต่อสี่
แปดต่อสี่ฮะนี่หยอดเต้เปิดให้ป๋าโย่งยก แล้วเตะหายลงไป
พร้อมครับ สี่ต่อแปด
ยังอยู่ที่สี่ต่อแปดครับลูกนี้เสิร์ฟโอ้โหกล่าวว่า เสิร์ฟพลิกเนตนะแต่ว่าไม่ข้ามฮะไปเป็นชิดชิดจะโจมตีฝั่งไหนฮะชิดลูกเสิร์ฟชิด มาหาป๋าโย่งกล่าวว่าให้ป๋าโย่งเซฮะ โอ้โห อันนี้ป๋าโย่งไม่
ครับสี่ต่อแปด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ชิดยังไงโอ้เตะโอ้โอ้โอ้โห เกือบจะเกี่ยวได้นะครับเต้จุฬา
ต่อสี่
มีข้อความทักทายกันเข้ามาขอบคุณมากนะครับมาบอกว่าชอบผมพูดอีสานนะฮะโอ้โห แม่นมากครับมาทำงานกรุงเทพนะ
สี่ ต่อแปด
เอามาเผาอีสานกับภาคอีสานแต่ฟังเอาป๋าโยงเสือไปตรงนี้ลากเรียนเองตามเตะลูกนี้โอ้โห
พร้อม
ป๋าโยงคิดได้ใจนะฮะ
แปด ต่อสี่
เอามาบัดนี้ชิดเสิร์ฟมาสีโยงจะว่าโยงบ่ฮอดนะเป็นกลายเป็น โอ้โห งานง่ายสำหรับเตะมาส้มต่อครับป๋าโยงบอกโอ้เด็กน้อยซุ่มนี่จะมากินเงินป๋าโยงมาหลอกกินเงินบ้างเสิร์ฟบ้างสู่สุดยอดละ ตั้มปาดโถ ถือว่าลำบากคือกันนะฮะเพราะว่าฝั่งนู้นได้พลังแพ็คคู อ่าป๋าโยงยกได้บ่ โอ้โห โดดอะไรเหรอฮะ มันมีด้วยเหรอฮะ
แปดต่อสี่
แปดต่อสิบอ้าวเต้ลากเองได้ถึงหน้าเน็ตไหมแล้วแก้ไขยังไงโอ้โหปาดออกไปครับลูกนี้
ทีมงานท่านภูพานได้แต้ม
เอาอีกแล้วฮะทำไมจะต้องอยู่บ้านเมียน้อยอย่างเดียวเหรอฮะ <laughs> กลับมาอยู่บ้าน นี่ ตอนนี้ยังอยู่ที่สี่จะขยับได้ไหมโอ้เสิร์ฟหยอดชิดแล้วชิดยังไงโอ้โห วิ่งซันแบ็กเอาเต้เกี่ยวได้เต้ยังไงเต้ เต้โอ้โห ล้มลุกคลุกคลานเลยทีเดียวกว่าจะได้มาหนึ่งคะแนนเนี้ย
ห้าต่อเก้า
ห้าต่อเก้านะกำหนดที่สิบสามคะแนนนะ ป๋าโย่งเสิร์ฟโกงไปชิดเปิดด้วยหัวชงยังไงโอ้โหเลือกเตะเลยว่าจะไปตรงไหน อยู่ยังไม่เกมง่ายๆเอา เสิร์ฟมาที่ ป๋าโย่งป๋าโย่งยกไปปิม โอ้โห
สู่เกมนะครับแต้มห้าต่อเก้า
ห้าต่อเก้าฮะ เสิร์ฟไปไหนโอ้โหเสิร์ฟไปหาตั้มแต่ตั้มแบบสบายๆเอายกอย่างนี้เตะเลือกมุมได้เลยโอ้โหหยอดหน้าป๋าโย่งเตาปูนก็เอาสิฮะแลกกับข้ามกับชิดเลย
ต่อห้า
ในเหลี่ยมต่อไปนะฮะนอกรอบ ยังไง โอ้โห ลูกนี้เตะ ต้องขอโทษด้วยที่ไปอ่านกินคนสูงอายุกว่านะ
นะ มีดิ
เอาเสิร์ฟไปหาตั้มถอดเสื้อแล้วฮะเอายังไงลูกนี้โอ้โหหนักหน่วงเสียเหลือเกินนะ
มีคนเยอะนะไปดิ
มันก็สิว่าวิสาแล้วบ้านนี้ เสิร์ฟยอดไปพี่โย่งพี่โย่งเปิดลูกแรกให้เต้ลากเองเตะเตะเต็มที่ กับหน้าเพิ่นไปสองเกมก่อนรายการ เกมนี้เป็นเกมที่สามของเพิ่นแล้วครับป๋าโย่งที่เสิร์ฟได้บ่ เสิร์ฟหาชิดผู้พานเอาโอ้โหลูกนี้นิดหน่อยแต่โอ้โหเลือกเอาได้เฮ็ดจังใด ข้อดีของการออกกำลังกายนะคือสามารถออกนอกบ้านได้ทุกเมื่อนะอันนี้ข้อดีของการออกกำลังกาย นะ บอกแฟนนะฮะว่าไปเตะตะกร้อครับโอ้ยินดีด้วยนะครับนะแมนยูของผมก็ รอไปก่อนนะรอไปก่อนนะ รอไปเรื่อยๆนะ ยุคใหม่เปลี่ยนผัดใบ อ่า กระโดดถีบนะก็เลยอยากจะรู้ว่าบุคคลคนนี้เป็นใครก็เลยกลายเป็นติดตามเขาก็เลยกลายเป็นแฟนแมนยูไปเลยนะฮะ ยังไงครับลูกนี้เตะโอ้โห เดินเข้าเดินออกแล้วก็อายุมากด้วยนะครับต้องเสิร์ฟ ทั้งเกมโอ้โหเสิร์ฟพลิกเน็ตลูกนี้โอ้โหแต่ว่าเอาตัวรอดได้ไหมโอ้โหลูกนี้ตามเสิร์ฟไม่ หกต่อเก้า ย้ำไปที่ชิดภูพาน โอ้โห ยกมามีช้ำบวมในได้นะ <laughs> เก้าต่อหกมาเสิร์ฟมาให้ป่าโย่งเปิดหนึ่งชงได้ไหมโอ้โห โอ้โหลูกนี้ก้ำกึ่งจะล้น หกต่อเก้าครับเสิร์ฟไปที่ชิดชิดเปิดหัวชงเข้าไหมแต่ว่าลูกนี้โอ้โหมุมเดิม เก้าต่อหก อ๋อสามคะแนนเอายังไหวอยู่ โอ้ลูกนี้ป่าโย่งเปิดเข่าแล้วชง เต้เตะโอ้โห
หกต่อเก้า
เอา
อ่ะกลับสู่เกมนะครับเปลี่ยนเข้ามาแล้วนะครับพร้อม เจ็ดต่อเก้า
เจ็ดต่อเก้าครับลูกเสิร์ฟปาโย่งทำงานเอาย้ำไปที่พิษชิดจะชงได้ไหมชงห่างใช่ไหมโอ้โห ฝั่งนี้เต้คำว่าเต้นี่คือเวทใหญ่เอาแต่ปาโย่งยังชงได้อยู่ยังไง โอ้โห
เจ็ด ต่อเก้า
เจ็ดต่อเก้ากำหนดที่เกมสิบสามนะครับ ลูกนี้ตั้ม โอ้โห
เงินรางวัลสองหมื่น เก้าต่อเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดครับหยอดปาโยงอีกครั้งอ้าวปาโยงเปิดลูกนี้โอ้โหทางจะแก้ไขได้ไหมอ้าวลูกนี้ โอ้โห อ้าว สู้กันต่อไปฮะดูกันต่อไป ชิดหยอดปาโยงเช่นเคย แล้วยังไงปาโยงโอ้โหชงสวยครับลูกนี้ชงสวยมากครับยอมรับฮะ ยินดีด้วยนะฮะ <laughs> ยินดีด้วย <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่น้ำเสียงแบบนั้นนะน้ำเสียงยินดีด้วยครับ <laughs> โอ้ยังไงลูกนี้ จะแต้มไหมแต้มไหม โอ้โหข้ามปะ
ห้าหนึ่งมาสองร้อย ห้าสองสี่ร้อย มันมันได้กำไรไหมไอ้หำ
ยังไงลูกนี้ชงได้ไหม โอ้โหเตะลูกนี้อ่านเกมว่าชิดจะหยอดปาโยงหรือว่าจะแทงซ้าย อ่าหยอดหมอไม่ได้อ๋อลูกนี้ยังไง โอ้ยังชงได้ โอ้โห
แปดต่อสิบ
แปดต่อสิบครับหยอดชิดภูพานลูกนี้ ยังไงชงได้ไหม โอ้โห
ต่อแปด
โอ้ลูกนี้ปาโยงแต่ข้ามไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าเป็นการแลกข้าม ลูกแรกนี่ข้ามไม่ได้ครับปาโยงต้องชงล้นเท่านั้น ขยับหนีไปเป็นสิบเอ็ดต่อแปดครับ
สอง สิบเอ็ดต่อแปด
เสิร์ฟให้เต้เลยฮะดูที่จะดูวัดดูว่าปาโยงจะยกได้ไหม โอ้โห อยู่ที่เกมสิบสาม ปาโยงเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟให้ตั้มตั้มเปิดด้วยหัวให้ยกชิดยก โอ้ล้นมาลูกนี้เต้จะทำไง โอ้โห
ห่างนะครับ เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ การเสิร์ฟตะกร้อไม่ข้ามทำให้อีกฝั่งหนึ่งนี้ชิดจะเสิร์ฟไปทางไหนฮะ โก่งหลังมาที่ปาโยงจะดูที่ว่าปาโยงยกได้ไหมยกลูกนี้ โอ้โห เต้เอาตัวรอดจากการเดี๋ยวก็ผมผมผมถนัดกลางคืนฮะผมนอนกลางวันนะ ผมขับรถผมขับรถแท็กซี่หนึ่งไมล่าไปสองเกมนะ
พร้อมครับ
ได้เงินรางวัลหนึ่งพันบาทมาครอบครองแล้ว เป็นเอกรปากน้ำนะสมุทรปราการชนะ ไปด้วยคะแนนสิบสามต่อสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด ต่อเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้า หยอดไปโยงพี่โยงใส่ไหมโยงโยงไง ปาดโอ้โหฝั่งนู้น
เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดป๋าโยงพี่เสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟใส่ซ้ายตั้มไม่แตกเอายก โอ้โห
สิบเอ็ดต่อเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้านะเกมกำหนดเกมสิบสามนะตรงนี้มาโกงมาหลังให้เต้ดูที่ดูป๋าโยงก็ยกสวยแล้วก็สบายเลยฮะ
เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับเสิร์ฟไปให้ชิดตรงนี้ชิดยังนิ่งอยู่ฮะ ชงลูกนี้ เตะ
ต่อเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้าชิดเสิร์ฟมาลูกนี้ป๋าโยงมี แล้วแก้ไขได้ไหม โอ้โหเต้เตะไม่
สิบสองต่อเก้า
นี่ โอ้โห ลูกนี้ เก้าต่อสิบสองครับ ป๋าโยงเสิร์ฟไปตามเปิดหัวชิดยก เตะหาป๋าโยงแบบนี้ก็โอ้โหป๋าโยงฮะ เอาชิดเสิร์ฟเกมบอลลูกนี้เอาป๋าโยงป๋าโยงน้ำไม่เห็นลูกแต่ว่าโอ้โห ไม่ดีที่สุดป๋าโยงบอกเอาเสิร์ฟ ไปเข้าช่องกลางเอาลากเล่นเองจะเอียงข้างทันแบ็กแน่นอนเจอเชเดียวเชียวนะจ๊ะ
สองต่อเก้า
สิบสองต่อเก้าเกมไหมลูกนี้เปิดเข่าหนึ่งสองโอ้โหลูกนี้เข้าโอ้โหแต่ก็เตะได้ฮะ
สี่สี่ครับ เก้าต่อสิบสอง
เก้าต่อสิบเอ็ด หยอดโอ้โหลูกนี้นิ่งมากครับ นิ่งใช่ไหมอ๋อแต่หยอดไม่ครับ
พร้อมนะครับ เริ่มสิบต่อสิบสอง
สิบต่อสิบสองครับ โอ้โหเสิร์ฟดีนะแต่ว่าลูกนี้ เตะเต็มที่เลยฮะ
ต่อสิบ
สิบสองต่อสิบ ตรงนี้ป๋าโย่งได้อยู่ยังชงได้ไหมเตะโอ้โห ยังล็อกอยู่
พร้อม สิบต่อสิบสอง
สิบต่อสิบสองครับเสิร์ฟลูกนี้ตั้ม โอ้โห ลูกนี้เข้าชนเลย
ต่อสิบ
ยังไม่
พร้อมครับ สิบต่อสิบสอง
แต้มเดียวเกมนะครับ สิบสองต่อสิบเกมได้ไหมเอาเต้ต้องลากเองไหม โอ้โชงโอ้ยังไงลูกหัว โอ้
สิบต่อสิบสอง
สิบต่อสิบสอง สิบสองต่อสิบเอาลูกนี้หยอดเต้เต้เปิดปาโยงยก โอ้โห
สโมสรลูก สิบ ต่อสิบสอง
สิบต่อสิบสองครับ เหลือสองคะแนนทันไหม เสิร์ฟแบบนี้ง่ายชิดจะยกเสียไหมไม่เสียก็เตะลงไปสบาย
สิบแปดนะครับแต้มเกม
อ๋อจะเกมได้ไหมฝั่งนู้นครับ โอ้เสิร์ฟกระแทกที่ป๋าโยงอ๋อป๋าโยงเปิดทีเดียวเต้ ปาดโอ้โหอุ้ยอุ้ยเกี่ยว โอ้ปาดแก้ไขมาก่อนแล้วยังไงป๋าโยงป๋าโยงยกเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ถือว่าเป็นการแข่งการต่อสู้ที่ดีฮะคือแต้มตามจะเกมอยู่แล้วแต่ก็ยิงสู้อยู่ เป็นกำลังใจให้ตัวเองก่อน โอ้โห ครับพิมพ์ข้อความเข้ามาว่าต้อง โอ้ยังไง โอ้โหยังไม่เกมง่าย
สิบต่อสิบสอง
ปาโยงไปเปิดหนึ่ง ชง ตูม ซ้อมกับผมไปสองเกมนะชนะปาโยงได้นี่
พร้อมนะครับ
<laughs>
ที่สิบแต้มเกม สิบสองต่อสิบ
เอาปาโยงเปิดหัว เตะโอ้โหยังไม่
สิบ ต่อสิบสอง
สิบต่อสิบสองอ้าวแล้วยังไงโอ้โหงานง่ายไหมลูกนี้โอ้โหห่างแต่ว่า โอ้โหเกี่ยวได้ปะโยงเกี่ยวได้เฮ้ยยังไงเตะ โอ้โห ขยับมาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบสอง แต้มหนึ่งเกม สิบสองต่อสิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ด อืม สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ ปาโยงจะเสิร์ฟไปไหน เสิร์ฟชิดเปิดหัวแล้วก็ชงลูกนี้ แมตช์พอยต์ครั้งที่สิบสามนะเสิร์ฟมาสิบสามครั้งยังไม่เกมฮะ รออยู่ครั้งที่สิบสี่ จะเกมไม่เกม หยอดปาโยงปาโยง ปาโยง โอ้โหปาโยงยังยกได้ฮะ
แต้มสิบเอ็ดต่อสิบสอง
สิบสามแมตช์พอยต์ฮะเสิร์ฟมาสิบสิบสองครั้งแล้วครั้งนี้ครั้งที่สิบสาม เกมไม่เกม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหยังไง โอ้โห
ต่อสิบสอง แอปเกมสิบสองต่อสิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ด ครั้งที่สี่สิบสี่อ้าวป๋าโยงอ้าวป๋าโยงหลุดลูกสุดท้ายโอ้โห อุตส่าห์ล็อกมาเกือบจะ ทันนะฮะแต่ว่าพลาดลูกสุดท้ายก็เลยจบ เกมไปเลยโอ้โห
เฉือนชนะ